จริงๆในตอนนั้นน่ะก็มีคนอื่นเข้ามาในชีวิตคุณนะ คุณกำลังเอาเปรียบตัวเองอยู่ครับ คุณไม่มีทางรู้อนาคตเลยครับ คุณเลือกอีกคนนึงในวันนั้น คุณก็จะพูดแบบนี้แหละครับ ฉันน่าจะเลือกอีกคนนึงนะ เพราะคุณก็ไม่รู้เลยว่าอีกคนจะดีขนาดไหน แต่วันนี้วันที่คุณพูดกับตัวเองว่ารู้งี้อ่ะเพราะว่าคุณน่ะรู้แล้วครับ คุณเป็นตัวเองในเวอร์ชันปัจจุบันที่มีความรู้มากกว่าตัวคุณเองในเมื่อวานนี้ ใน2ปีที่แล้ว ใน5ปีที่แล้วนี่ครับ คุณกำลังเอาเปรียบตัวเองอยู่ ถ้าหากว่าคุณจะย้อนเวลากลับไป คุณต้องย้อนมันสมองและความทรงจำ กลับไปในวันนั้นด้วยครับ ให้ย้อนเวลากลับไป คุณก็ตัดสินใจเหมือนเดิมอยู่ดีนั่นแหละครับ ฉะนั้นไม่ต้องเสียใจหรอกครับ เวลาผ่านไปสุดท้ายมันไม่สำเร็จ ฉันทำเต็มที่แล้ว โอเค ฉันก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับฉันในตอนนั้นแล้ว วันนั้นรักมันก็มีความสุข วันนั้นรักนี้ก็เป็นไปได้มากที่สุด ฉันเลือก แต่วันนี้มันไม่สมหวัง ไม่เป็นไร ฉันเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับฉันเองในวันนั้นแล้ว และฉันขอเก็บประสบการณ์ 5 ปีที่ผ่านมา 7 ปีที่ผ่านมา 10 ปีที่ผ่านมา มาเพื่อตัวฉันเอง ให้กับรักครั้งใหม่ ที่ดีกว่า ที่มีความรู้มากกว่า ที่ตัวฉันเองเก่งในความรักขึ้นมากกว่าตัวฉันเองในวันนั้น ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณประสบการณ์ที่ผ่านมา